วิธีการเข้าหัว lan Cat6 OUTDOOR ฉบับมือใหม่ เข้าอย่างไรไปดูในคลิปค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้มีสาย lan Cat6 OUTDOOR หัว lan RJ45 Cat6 Shield XLL บูทและคีมย้ำหัว lan พร้อมคีมปอกสาย ขั้นตอนที่ 1 ปอกฉนวนหุ้มสายนอกออกประมาณ 2-3 เซนติเมตรไม่ควรปอกมากเกินไป ขั้นตอนที่ 2 แยกสายและแกนกลางออก จากนั้นใช้คีมตัดแกนกลางพลาสติกออก ขั้นตอนที่ 3 คลายเกลียวสายแต่ละคู่ และจัดเรียงสายให้เรียงตรงตามมาตรฐาน T568B เราขึ้นภาพไว้ให้แล้วค่ะ จากนั้นตัดปลายสายให้เท่ากัน โดยให้มีความยาวเหลือ 1-1.5 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 4 จับเรียงสายให้แน่น แล้วสอดเข้าไปในหัว lan ดันสายทองแดงให้สุด โดยให้สายทองแดงแต่ละเส้นแตะที่ปลายทองแดงของหัว lan ขั้นตอนที่ 5 ใช้คีมย้ำหัว lan โดยบีบหัว lan ให้แน่น กดค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาที จากนั้นดันบูทครอบลงมาครอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องการสั่งซื้อสินค้ากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ